นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ ก็เข้าที่ร้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หมอนทองระยองนะครับ นะเมื่อวานผมได้เดินทางกลับมาจากระยองนะครับ วันนี้ขออยู่ที่ร้านบ้าง นะครับ อยู่ที่ร้านประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวค่อยขึ้นไปใหม่ นะครับ วันนี้นะครับของเข้าทั้งหมดประมาณ2ตัน7นะครับ2ตัน700กิโลนะครับ เราจะแบ่งเบอร์กันวันนี้มีทางด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์รวมนะครับ สวยกลางรวมนะ ABC นะครับ จะมีลูกใหญ่บ้างลูกเล็กบ้างนะครับ วันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่า ทุเรียนอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ให้เราเน้นเนื้อเอานะครับ วันนี้จำหน่ายตรงนี้อยู่110 บาท นะครับ110 บาท นะแต่ว่าภูสวยแต่ว่าน้ำหนักบางท่านอาจจะไม่ชอบลูกใหญ่ไม่ชอบลูกเล็กพวกนี้ ก็มาเลือกได้เพราะว่าร้านเราเลือกได้ทีละลูกนะครับ ราคาส่ง110 บาทนะครับ แต่แก่ๆแน่นอนนะครับ รับประกันความแก่เจออ่อนจืดเค็มเช่นเดิมนะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นทางด้านของตกไซส์นะครับ ตกไซส์ราคา105 บาทนะครับ105 บาทวันนี้นะครับ ก็เช่นเดิมรับประกันเค็มอ่อนจืดขาวเช่นเดิม นะครับ วันนี้ทรงก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่เต็มภูนะส่วนใหญ่คือลูกใหญ่ก็จริงแต่ว่าจะเต็มภู นะครับ ลูกใหญ่แต่ก็จะเต็ม5ภู นะครับ ลูกใหญ่จะเต็ม5ภู นะ มาเลือกมาชมกันได้นะครับ เพราะว่าเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับ ทางร้าน นะครับ สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะครับ นี่เป็นตกไซส์นะครับ ตกไซส์ก็พื้นประมาณ โล8 2 โล 3 โล นะครับ เบอร์สวยเบอร์สวย เบอร์สวยด้านหน้าก็มีสวยๆอยู่นะครับ เบอร์สวยก็เริ่มตั้งแต่2 โล 3 โล 4 โล มี5 โลบ้าง มี6 โลบ้างนะครับ วันนี้นะมี6 โลบ้าง แต่ใครชอบเล่นลูกใหญ่ไปแกะเนื้อก็สามารถเล่นได้นะครับ ส่วนใครชอบลูกเล็กก็สามารถมาเลือกได้นะครับ มีทุกไซส์นะครับ มีทุกไซส์นะ ร้านเรารีวิวกันตามจริงนะครับ เนื้อโอเค เนื้อแก่แน่นอนนะครับ รับประกันอ่อนจืดเค็มนะครับ รับประกันอ่อนจืดเค็ม นะครับ วันนี้วันที่13 พฤษภานะครับ13 พฤษภา ใช่ไหมก้าววันนี้วันที่13 พฤษภาใช่ไหม13 พฤษภา นะ ส่วนใครชอบ ภูเต็มๆนะ ทรงพรีเมียมก็มีเช่นกันนะครับ ด้านหน้าเลย นะครับภูเต็มๆกันไปเลยนะครับ นะมาเลือกมาชมกันได้นะครับสำหรับร้านผมนะครับ รีวิวกันตามจริงนะครับนะ เนื้อประมาณนี้นะครับ วันนี้นะเนื้อประมาณนี้ นะ อันนี้คือลูกที่ผมเจาะดูหนามน้องนะครับหนามน้องนะ วันนี้ผมก็ประจำอยู่ที่ กระทุ่มแบนใครต้องการทุเรียนเนื้อดีๆก็มาเลือกมาชมกันได้นะครับ มาเลือกมาชมกันได้เลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่ง ตัวไหนไม่สวยไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ให้เราเลือกที่สวยที่ถูกใจ นะครับนายตัวเองลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้มาอัปเดตที่ร้านให้ชมแล้วนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้เข้าสวนด้วยนะครับ วันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะเดินทางไประยองพรุ่งนี้ต่อ นะครับพรุ่งนี้ไปเอาของใหม่เดินทางไประยองใหม่ นะครับโอเค นายตัวเองลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ใครต้องการโทรสอบถามเส้นทาง นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับผม 105 บาท นะ105 บาท115 บาท110 บาทตัวที110 บาทโอเคนายตัวเองลาท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ